หนึ่งแล้วก็ย่าไปนี่
อืม
นั่นมันหลายโพด
ก้อยพอดีแซ่บ จะไปกิน ขอคาบหนึ่งละ
อืม ก้อยแล้วนะ
กลางบ่ฮะเสียงแก๊กบ่หนึ่ง
กลาง กลางแล้วนะ
ไปสู้กับปลาตองนี่กลางหลายเนาะ
ปลาปลาตอง
ปลาตู้เลยเนาะปลาตองบ่
ปลาปลาตองปลากายแล้วกลางหลายปลานี่บ่ค่อยหลายปลานี้ปลานั้น
เอาเอาหนังมันเนาะเอาแต่เนื้อมัน
เอาแต่คุณเนื้อมันเลย
หนังมันนี่ซะ
หนังมันแม่สิมกให้กินนี่
มกเนาะ
เออ
มกอะไรนี้มัน
มกใส่ขี้มันนี่
ขี้พี่น้อง
นี่ขี้มัน
ใช้ขี้ปลาบ่เคยเห็นขี้ปลา
นี่แหละขี้ปลานี่นี่นี่ขี้ปลา
ผมเด้อ
ขี้ปลาอีตูแซ่บ
ครับเขียน แล้วมันซับอีกตัวหนึ่ง
ตัวใดล่ะ
ตัว
ซับอันนี้แหละนี่ซับมันขาด
เจ็บไหม
เออ เอาไปมกเลย เปื่อยเลย หลายขนาด ประจำประจำสิกัด
พอแดงเนาะ
เอออันนี้อันนี้เอาไปมกได้
มก
เออ ไผ่ดังติดระเบาะไผ่
เด็กขนาดสองเรื่อง
แล้วก็ใส่ มะนาวล่ะ
น้ำเรา ก็จุได้บ่
ก้อยได้บ่เห็นซอยจุได้
ว่าน่าจะกินนะ จ้ำแจ่ว
ยำเจียว จังแล้วบ่เคยกินจักเทื่อปลา
ลองเบิ่งครับ
เออ บ่แล้ว
เอา นี่มีกินข้าวหน้าเนาะตอน
ตอนไหนตอนนี้ใส่ด้วยกันนี่แหละ นี่ข้างหน้า ครึ่งหนึ่ง นี่ต้มปลามันนี่
ปลา
ต้มปลาอีตู
เอาหม้อเนาะ ตอนซับกิน
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยววันนี้มากินเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวกับพวกกับเขานะที่มาทากินซื้อปลาโลซื้อ
คำใหญ่ๆมันเหยนำเฮ็ดแต่มันเหยนำ
นี่นั่นก็ เราเงินที่ขายกับเรานี่เรากินมะกรูดแดงกินมาม่าได้คุยกันเจ้ากินเจ้ากินมันน้อยแค่สินะ
เจ้าคือกินมันไปมกปลาแดกสิ
คุยกันยกหัวกันนะ
เป็นหยังจึงคือกินมกใส่นี่แล้วก็แล้วแล้วนี่บัดนี้
ยังไม่ไงนี่
อันนี้ต้มต้มปลาอีตู
ต้มปลาอีตู
ต้มปลาปลาน้ำตุ๊ ก็ได้ ปลาอีตู
คนตักตู้
แม่ใส่ นั่นอะไรเนาะ
ใช่ยัง กระแดะ
ใส่ปลาแดก
ใส่แล้ว ใส่อีกก็ได้ ข้าวยานเค็ม ใส่ลายซับล้างกัน ไปถึงคอนี่ได้ ใส่น้ำหน่อยหนึ่งครับ มันเป็นแซ่บนะ มกขี้ปลานะครับเนาะ
อันนี้มกขี้ปลา
โอ้แล้วเหรอเนาะนี่เนาะแบบนี้
แล้วละเนี่ย เออ
ไปข้างไผ่บ่ข้างเนาะ
ค้างทะเล
ลืมนึกว่ากินดิบสิดอก โอ้แม่มันยังนี่
อันนี้สิก้อยได้แบบนี้ ก้อยอันนี้ ปั้นเอาน้ำปั้นเอาน้ำใส่ต้มมันนั้น
คั้น คั้นแล้วแล้วเนาะ
อืม
เหลือแต่เอาบีบลงนะพวก
เอาน้ำมันลงต้ม
น้ำสีนัวสักหน่อยนะ ปาดน้ำเข่าได้ฮะ นี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
กระโบแน่นคือบอกก๊อกนี่เอาแม่เอาพี่เด้อแบบนี้ มาเทลง
หอมข้าไหม
หอมคักหลายแบบนี้
หอมใบขี้หูด ใบเครื่องมันไปฆ่ามัน
สุกแล้ว
มันซ้ำในสุกละ
อืมสุกแล้ว
ใกล้แล้วเนาะ
สุกแล้ว มันขี้ปลาแซ่บให้เด้อนี่แพงจะได้นี่
พวกนี้มากเลยล่ะนี่
แซ่บไปได้
ขมหน่อยหน่อยหน่อยหนึ่ง
ขมหน่อยหนึ่งเผ็ด รสสามรสนะ
จากที่บีบแล้วเนาะเฮ็ดมาอันขี้ออกแบบนี้ให้เป็นขุยเป็นขุยนั่นไหมเนาะ
อืม
เป็นยังต้องบีบออกแบบนี้ ให้
ให้มันละเอียดให้มันอันนั้นให้มันแตก
ให้มันคลายตัว หลังจากที่บีบน้ำแล้วนะครับ เอาสิก้อยเลยไปดิ ก้อยปลาคุณตุ หรือปลาคุณตูไม่ใช่นะครับผม นี่ครับหมักเป็ดก็ลงแล้ว สองบ่วงกว่าๆพอดีครับ มีบอลที่แม่ตำมานี่นะครับ เขาขั่วป่ะฮะ
อันนี้ข้าวคั่วนี่
โอ้ใส่หลายเป็นในผู้บ่ บ่วงใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง คนเลยเนาะแบบนี้
แม่น
สุดท้ายก็ใส่เครื่องหอมใส่ผักเนาะ
ผงคักขนาดเนาะ
เออ ฟ้าเป็นสีเป็นข้าวคั่วเลยเนาะแม่
เอาผงชูรสใส่ไป
แป้งนัวใส่จักโลหนึ่ง ปลาแดกครับ
ได้แล้ว
ปลาแดกหอมครับ
เออปลาแดกต้มเนาะมันหอม สูตรแม่บัว ใส่ใบมอน ใส่ผักคะใส่ผักกระถินแก่
อู้สีเปลี่ยนเลยไหมปลาแดกลุงล่ะ เป็นก้อนเป็นก้อนเนาะแบบนี้เนาะ
<laughs>
คานหนึ่งแม่
มันไป
นะครับ เครื่องเคียงก็ลงแล้วเนาะเขาห้องเครื่องเคียงเนาะพักนี่
เหมาะ
จักเรียนเนาะบุ้ง
เครื่องหอมมันจะมึงนี่เราเอาเครื่องเคียง
เออเครื่องหอม นะครับลงจานแล้วพร้อมสิกินแล้วได้ไหมนี่ค่อย ข้าวเที่ยงครับ
ยังไงกูโอ้นี่
นี่ครับ
ใส่ถุง
อาหารบ้านเฮา อีสาน ก้อยปลาคุณตุ